สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชร พารวยก็มาอยู่บ้านน้องเฟิร์นเด้อค่ะมาอยู่ต้นมะขามยักษ์นะคะต้นมะขามยักษ์ต้นมะขาม ให้โชคนะคะเนาะ มื้อนี้เพชร พารวยก็สิมาตามความฝันน้องเฟิร์นนะคะเนาะ มาตามความฝันน้องเฟิร์นเด้อค่ะว่า ฝัน ได้ตัวเลข ยังไงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้น้องเฟิร์นอ่ะสิมาเลี้ยงหัวหมูเนาะค่ะสามหัวที่ต้นมะขามยักษ์นะคะเลี้ยงหัวหมูสามหัวต้นมะขามยักษ์นะคะเพราะว่างวดเมื่อกี้น้องเฟิร์นเข้าเต็มๆนะคะ16เนาะค่ะเข้าเต็มๆ16เด้อค่ะ ที่นี่น้อง วันนี้วันที่12นะคะน้องเฟิร์นมาเลี้ยงหัวหมูต้นมะขามยักษ์สามหัวของเฮานะคะเนาะแล้วก็ ปล่อยเลขความฝันพร้อมนะคะเนาะให้มาตามเลขความฝันของน้องเฟิร์นเนาะค่ะนะว่าน้องเฟิร์นสิได้ตัวใดเนาะค่ะฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เฮาก็มา เบิ่ง น้องเฟิร์นเนาะค่ะมาตามตัวเลขน้องเฟิร์นคือตอนนี้กำลังทำพิธีเนาะค่ะเนาะอาจารย์สอกำลังมาจุดธูปขอเบิกทางเนาะค่ะเนาะ จุดธูป บอกเจ้าที่เจ้าทาง ต้นมะขามยักษ์เนาะค่ะเนาะปู่ ขาวต้นมะขามยักษ์เนาะค่ะเฮาก็มาตามตัวเลขน้องเฟิร์นกันเนาะค่ะเนาะว่าน้องเฟิร์นสิได้ตัวใดเนาะค่ะฝันแบบใดกันเนาะค่ะเนาะ ของงวดวันที่16เนาะค่ะเนาะ ขอสัมภาษณ์น้องเฟิร์นนะคะ ขอสัมภาษณ์น้องเฟิร์นหน่อยค่ะวันนี้จะมีเลขอะไรมาปล่อยคะ
ค่ะ เดี๋ยวปล่อยวันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเสร็จพิธีก่อน
มีเลขหยังนะคะเลขความฝันหรือเลขธูปค่ะ
เลขทั้งเลขความฝันทั้งเลขธูปอะค่ะ
ทั้งเลขความฝันและเลขธูปนะคะเนาะ วันนี้น้องเฟิร์นจะปล่อย ครั้งแรกเนาะค่ะของ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะงวดนี้ยังไม่ได้ปล่อยเลย
ค่ะของงวดวันที่16นะคะเนาะครั้งแรกของงวดวันที่16เด้อค่ะน้องเฟิร์นสิปล่อยเลขทั้งความฝันแล้วก็เลขธูปเนาะค่ะเนาะมาเฮาก็รอสักครู่นะคะให้ทำพิธี ก่อนนะคะเนาะ เริ่มทำพิธีก่อนเด้อค่ะแล้วเราจะมาตามตัวเลขกันกับน้องเฟิร์นนะคะเนาะ ว่าสิได้ตัวใดกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ปากิมซันบ่เฮียนะฮะ ปากิมซันบ่นี่เฮียนะ
เอ๋ ใจเย็น อันนี้เฟิร์นมา นี่จุดธูปเสียงดวงไป เดี๋ยวไม่จุดด้วย
เอาเทียนไหม
เออเทียนดีกว่า
จุดไหมลูก
ยังไงเปิดเลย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 
นี่เนาะค่ะน้องเฟิร์นก็สิจุดธูปนะคะจุด ธูปเสียงดวงเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงหัวหมูสามหัวเด้อค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราสิมารอตัวเลขน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ น้องเฟิร์นจะฝันยังไงนะคะเนาะ
เจาะพอ
เจาะพออันนี้เก็บแค่นี้นี่แค่นี้ อันนี้ถือไว้อย่างนี้เลย เอาหลอดก่อนอันนี้
นมเบอร์หน่อยเบอร์ เดี๋ยว บังลม
คือเต็มๆเด้อค่ะ6116นะคะเลขความฝันน้องเฟิร์นงวดเมื่อกี้เนาะค่ะ ต้นมะขามยักษ์ให้โชคเด้อค่ะต้นมะขามพันปีเนาะค่ะเนาะ
49เลขสวย อธิษฐานเอาเอง มาเด้อพี่น้องเด้อมา
อ่ะ สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องเฟิร์นเด้อค่ะงวดนี้
มาฟังนี่มาพี่น้องมา ครับ ครับครับ
ยายเชิญค่ะ
มา
แล้วถ้าสมมติ
ครับ ครับ
อะไรแต่ แต่งตัวมั้ง
ครับ โอเคผมไม่ได้รอเวลานะ มัน 8:49แล้วนี่มันเหมาะแล้ว เฮ้ เวลามันเป็นสิ่งที่เราต้องรีบทำ เอาผมเริ่มเด้อ
ค่ะ
8:49แล้วนะผมเริ่มแล้ว สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยเจ๊เฮ้ย
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
มุดเร็วๆนะจมุดเขาทำแล้ว
อือฮึ
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สิ่งที่ลูกหลานได้บนบานไว้ก็ได้วันนี้ได้เวลาถึงเวลาแล้วลูกหลานได้บนบานไว้ในหัวหมูสามหัวเด้อผู้ไปตาบานเต้ คนเจ้าบานโชคบานเรียบ คนเจ้าบานโชคบานเรียบก็บานเบอร์ออยผู้ออยเยบานแต่เด้อเอาบานบาซาเมกบายจุ นุ่มเมเจซาม ก็ออย บานรับดวงเด้อเบอร์ออยตาบานแต่คนเจ้าบานทพิธีออยก็ออยคนเจ้าสีไปกระเบียน
เจ้า
หลอดจนคนเจ้าอดมพุลไม่ดำพุลอดมพุลเด้อคนผู้ใหญ่บานแต่ คนเจ้าสมเบอร์เราเบอร์
ทำมาแล้วก็
คนเจ้า
คนอะไรคนโอเค เชิญชมบรรยากาศพร้อมกับบรรยายด้วยภาพ
อู้วางลองดูจ้ะ
แน่แน่แน่
ตามเราเคยเฮ้ยมั่งจะหน่อย
จางกันเงียบจัง เดี๋ยวละออยไป เรียกไปตรองตรองนะ សុំទឹកភ្លឺល្អ
พร้อมกับจุดธูปเสี่ยงทาย เรามายื่นธูปเสี่ยงทาย
ហូបតែរឿងទៅនេះបើ
បាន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 
น้องเฟิร์นเซ่นไหว้หัวหมูเนาะค่ะ งวดวันที่16ก็มาตามตัวเลขกับน้องเฟิร์นนะคะน้องเฟิร์นถูกเต็มๆ1661นะคะเนาะ วันนี้น้องเฟิร์นมาเซ่นไหว้หัวหมูนะคะเซ่นไหว้วันที่12นะคะสามหัวนะคะเนาะ
เออนี่ตาม
แล้วก็มารอเลขธูปกับน้องเฟิร์นนะคะ รอเลขธูปกับเลขความฝันน้องเฟิร์นฝันแล้วนะคะเนาะ ฝันแล้ว
มาช่วย
ดอดเลยดอดเลย
น้องเฟิร์นด้วย
พูดนะฮะ
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยว
หมดแล้วไม่ทันแล้ว
ดอดเจ้าดอดเจ้า ยังจำแต่ร้อยพอ อ่ะร้อยเจ้า โอ้
มันแตงกิ้งกัน
นิดแล้ววะ
แน่ใจ
มันแตงกิ้งเป็นเม็ดนะ
เขียนปากกากี่
จอเลย
เอ๊ะดูเดิมปากกา
จุดธูปบอกกล่าว มะขามยักษ์นะคะ จุดธูปบอก
เขียนทางเขียนแต่มั้ย
มะขามยักษ์ด้วยค่ะ
เออมีแต่
เรียนแก
เออ เจ้า แสนสับมันจะสู้ เอ้ยไอ้นะ
ไม่ไหวเอ้ยเพิ่มกูทีเด้อ
เสียวไงคนเจ้าส้มเละส้มปัวเด้อคนเจ้าบัน ส้มแก่ก็อ้อยแก่เด้อบันมือปลายจุเจ้า จุก็เมียนคนนี้เตียนสาวโอ้ปลาหมึกก็เมียนติด คนเจ้าบ้าน ลำบากที่โดยบานติดเด้อโชว์เลยติดเด้อสมโชว์เลยติด แม่จ้าช่วยโซ่มาเนี่ยเออเอา รออึ๊บ
รอเร็วนะ
เร็วตัวเอา
นี่จรันเด้อช่วยช่วย
ไฟเตอร์เออบานบนบานทุกใครก็อ้อย เมียสมพัน
สาธุสาธุ
เฮ้ยจบเอ็ม
เออเจ้า บานบานทุกใครก็อ้อยช่วยเรียกคนเจ้า บายจุบายจุโอ้คนนี้เตียสาม
เรียกได้ไหม
เรียกได้ก็
គេបានអុយកាផើ
โอ้ย
ปลาหมึกจ้า
เจ๊ จ้า
โมปีบันโน ปลา
ป
ปลาหมึกกีตาโอ
โอ้จะไงนะ
ครูตูดเรีย
แม่จูแม่จูมูจูมูแม่จูมู เออ อาทิตย์ช่วยใบดองด้วยแม่ตอบด้วย
ใบดองเด้อใบดองเด้อ
ลาเบี้ยลาตรา
พิธีเซ่นไหว้นะคะเนาะให้คนแก่นะคะเนาะคนแก่คนมีอายุนะคะเนาะ เทเหล้าเทเบียร์นะคะเนาะเทนงเทน้ำเซ่นไหว้นะคะเนาะเซ่นไหว้ต้นมะขามยักษ์เด้อค่ะ นี่ค่ะเพิ่นจะเซ่นไหว้ต้นมะขามยักษ์นะคะเนาะ
สวัสดีครับ ยา คุณคนเจ้ายืนก็มอยากมอยกระ
มาตามตัวเลข เลขธูปนะคะแล้วก็เลขความฝันน้องเฟิร์นนะคะเพิ่นสิได้ตัวใดนะคะเนาะ
เมียสตรูขโมยโมบิดปีนบานขโมยโมดตัลยลคืนเวียนมืออดง่ายโอ้ยกุดเจ้าเมียนแต่ชุเมียนแต่ลี
ให้ถูกให้มีโชคมีลาภให้ลูกหลานอยู่สุขสบายนะคะ
พี่รองเหรอนมนางพี่
ตี
เออนุกริน ยายเอ้ยหกซาเจียอสุขสบายคำเอ้ยคูณเด้อมีเนียงเพิ่น โอ้ยเนียงรถที่มันเกิดมอยะมอยกรอ
รอยคนเจ้าเออ
บิดบันไงกึดง่ายบันชับติจัดรัตนา เจ้ารุ่งเจ้าเรื่อง รสีรเจาะรโหบรบซาโอยจนาก็โอยรุ่งโอยเรื่องไรบันตรดิจัดรัตนา เยี่ย
ตอบติด
สดไลฟ์สดจ้า ครับทุกคนนะครับ เข้ามาบรรยากาศสดๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้โชคด้วยกันนะครับ
ตาเด้อยายตาเริ่มปลื้มแล้วเนาะ
เยตายืนเชียนะ
ร้อยปิ้งปิ้งจะได้จ้ะ ใจนมนางตี
วันนี้เรามามีจะขอเลข ในอะไรบ้างมีประทัดบอก
ไม่เลข
มีธูปเสียงทาย
แล้วก็เลขความฝัน
เสียงทายครับคุณผู้ชม
ธูปเสียงทายกับความฝันนะคะเนาะ
แม่นนะครับ FC นะครับที่ต้นมะขามยักษ์ให้โชค
ปิ้ง
สาธุสาธุ รวยรวยทุกคนเนาะ
รวยทุกคน
รวยทุกคนรวยทุกคน ไลฟ์สด
สวัสดีน้องเฟิร์นสวัสดีครับ มาช้าดีกว่าไม่มาวะซ่า
มาช้าดีกว่าไม่มาอ๋อครับ
นะครับเอาเลข
ผมกับผึ่งมาหอดคือกันล่ะบาวที่
บ่
ครับผม
เลขทูป
อ่ะเลขถูกออกแล้วบ่26โอ้เลขถูก
เลขทูบมาละตีเลขทูบ
เลขถูกมาแล้วเด้อค่ะ
เดี๋ยวรอเลขความฝันน้องเฟิร์นนะครับ
26น่าจะเป็น4ด้วย
ใส่
อะไรอะไร
หยังเลขในหัวหมู
หยัง
เลขหัวหมูเลขในหัวหมู
เลขในหัวหมู
เลขหัวหมู
เห็นตัวไหนยาย
นี่
ใส่ยาย
เจ็ดใหญ่
เจ็ดใหญ่เจ็ดตัวเดียวบ่ มีหาคู่มันดิหาคู่มันดิ
หาคู่
มองหาคู่ดิยาย
ตาย
มองหาคู่ดิ
เห็นอะไรเห็นเจ็ด
ยายเห็นเจ็ดนะเนาะ
เห็นเจ็ดตัวเดียว
264
ตายโทรศัพท์
ฮะ
นี่264
264เลขทูบ
264
เลขทูบ
264
ใส่ใส่
ไหนยายเห็นเจ็ด
นี่เห็นไหม
โอ้เจ็ดอะไรยายยายเจ็ดตัวใหญ่ๆเลยว่าสั้น
นี่264
เจ็ดตัวใหญ่ๆเลยว่าสั้น
264เลขทูบ264
เห็นเจ็ดตัวใหญ่แต่ว่าผมเห็นสี่อยู่นะ
ใส่เห็นเลขน้องหัวหมูตัวใดเนี่ย
เขาว่าเห็น
ยายเอียนเห็นตัวไหนเนาะยายเอียนเห็นเลขน้องหัวหมูตัวไหน
ไหนยายเอียนล่ะ
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ยายเอียน
เอ้ย
เป็นเลข
เห็น
อยู่นู่นไม่ได้มา
โอ้ย
ถ้าก็ว่าเจ็ด
ยายชื่ออะไรเนาะทางนั้นนะ
ยายพา
โอ้ยายพา
73หรือ74
ยายก็เห็นเป็นเจ็ดเธอเห็นเป็นสี่ก็เป็นสี่แบบนี้
ไม่สี่มันดำๆนั่นผมเห็นสี่ตัวดำ
74ยายเขาเห็นเป็นเจ็ด
โอ้ยายพาเนาะค่ะเมื่อกี้เพิ่นเห็น เห็นอยู่ในหัวหมูเป็นเลข7นะคะ
ที่นั่นจะเป็นแบบนี้ปุ๊บไปมันซ้ำเป็น
ใส่ใส่
มันเข้าบ่ได้นะครับท่านผู้ชม
อาสีไหม เนี่ยนะคะเบิ้งในหัวหมูเด้อค่ะ
มาบ่ทันเลย
เกือบบ่ผมกับเพิ่งมาหอดคือกันครับ
ดูหัวหมูในหัวหมูนะคะละหาเห็นเป็นตัวเลขนะคะเนาะ
นะครับ หลังจากที่เซ็นไว้แล้วนะครับเฮาก็สิไปถาม
น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นว่าเพิ่นฝันหรือยัง
ครับ
เนาะนะครับก็หลังจากงวดที่แล้ว16เต็มๆนะครับ มาเบิ่งว่างวดนี้นะครับน้องเฟิร์นเอ้ยมื้อนั้นเพิ่นมีเลขมักอีหยังก่อนเลขมักเพิ่นไหม
เลขมัก
น้องเฟิร์นวันนั้นเลขชอบอะไรนะ
90
90
เลขชอบ
เลขชอบ 90 ลงไปคลิปแรกนะครับ
เลขชอบ90
แก้บนปู่มะขามยก
เดี๋ยวเราจะสอบถามน้องเฟิร์นกันสักครู่นะครับก่อนสิสอบถามน้องเฟิร์นมานี่ก่อน
ให้มาเบิ่งเลขธูปนะคะเนาะเลขธูปน้องเฟิร์นจุดเมื่อกี้นะคะเนาะน้องเฟิร์นจุดเลขธูปได้ตัวไหนให้มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
มาดูเลขธูปหัวหมูเนาะเลขธูปเซ่นไหว้เสี่ยงทาย264
อันนี้กล้องไทย
นะถ้าชอบใจก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้เลยเด้อ
เลขธูปน้องเฟิร์น264
264อาจารย์อุ
ครับผม
264นะคะเลขธูป264นะคะเลขธูป264
FC เดี๋ยวแอดมินพาไปเบิ่งหัวหมูว่า FC เห็นเป็นตัวเลขไหนเนาะนี่ตรงหัวหมูตรงนี้เมื่อกี้คนเขาเห็นเป็นเจ็ดกับสี่
ออกมาไงงูออกมาแล้วมัน
แล้ว
เลขมันอยู่ตรงนี้พอดีเนี่ยเลขมันขดทับเลข
FC เห็นเป็นเลขตัวใดเนาะ
เฟิร์นก็เลยตีเป็นไอ้งูน่ะที่เคยออกเนาะเฟิร์นเคยฝันงูกับศูนย์ออกมากับ 8 กับ
นะ เดี๋ยวพาไป ธูปเสี่ยงทายกันเนาะ
9 แล้วก็งูแค่นั้นเอง
นี่นะคะเลขธูป
ใครอยากตีความฝัน
เลขธูปน้องเฟิร์น264เด้อค่ะ
เคยมีคนตีให้แล้วมันออก 90ตอนนั้น
264
นี่น้องเฟิร์น คน แก่บน
ผู้ใดมาแฟนเก่าบ่
ไหน
หัวหมู
264เด้อค่ะ264
แก่ต้นมะขามยักษ์สามหัว พร้อมกับ จุดธูปเสี่ยงทาย
เลขน้องเฟิร์นนะคะ เลขธูปน้องเฟิร์น 264 ถ้าธรรมะล่อเลขความฝันน้องเฟิร์นนะคะว่าสิได้ตัวใด
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เลขธูปเสี่ยงทาย ได้ตัวใดเนาะ
อีก เดี๋ยวสิไปถามน้องเฟิร์นนะคะเนาะอีกสักครู่นะคะเนาะ
ครับ
เราจะไปถามความฝันน้องเฟิร์นเด้อค่ะ
นี่คือเลขธูปเนาะ
สวัสดี
เอิ้นลอยมาเลย
ครับ
ค่ะ
ก็
เปิดยัง กดกลาง อืม ไม่กดกลางอะไรเออ
อืมอ่ะ
เรามาถามความฝันเนาะของน้องเฟิร์นกันว่างวดนี้
ครับ
ได้เลขอะไร
ครับผม
แล้วก็จุดธูปบนหัวหมูได้เลขอีหยัง
ครับ
เนาะ
ซึ่ง
ซึ่งงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว16
น้องเฟิร์นให้16
ครับ
ตรงๆนะครับ
ครับ ก็
อืม
งวดนี้ปล่อยมาแล้วนะ เลขชอบ
อืม อืม
ก็คือ90นะครับ
ครับ
ครับ เป็นยังไงครับน้องเฟิร์นงวดวันที่16นี้
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี่แหละค่ะ
ฝันเมื่อคืนโอ
โอ้ฝันเมื่อคืนเลย
้
ค่ะงวดนี้ฝันช้าหน่อยค่ะ
อืม อ๋อ
ครับ ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
ฝันเมื่อคืน อืม ลองเล่าความฝันให้ FC ฟังหน่อยครับ
ค่ะเมื่อคืนเฟิร์นก็ฝันว่าเฟิร์นออกมาจากหลังบ้านนี่แหละค่ะ
ครับ
ครับ
ออกมาจากหลังบ้านเหมือนกับว่าวันนั้นคือวันที่16พอดีเลยมาลุ้นหวยตรงนี้ค่ะเฟิร์นก็จะปูสาดนั่งตรงนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะจะมาลุ้นหวยตรงนี้แล้วพอทีนี้งูมันก็จะออกมาจากรูตรงนี้พอดี
อื
งูมันเลื้อยออก
อืม
ม
มาแล้วก็มาอยู่ข้างหน้าต้นมะขามพอดี
ครับ
ครับ
แล้วข้างล่างงูนะคะพองูเลื้อยออกไปทางทิศตะวันออกเลขมันอยู่ ข้างใต้งูพอดี
อืม
มันมีเลขอยู่ตรงนั้นพอดีอะค่ะ
อืม อืม
ครับ
ใช่ก็เลยได้เลขตรงนั้นเลย
ซึ่ง งวดนี้ถือว่าน้องเฟิร์นฝันแปลกกว่าทุกงวดเนาะ
ใช่ปกติเฟิร์นจะฝันเขียนเลขใส่กระดาษ
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นงูอะไรทราบพอทราบไหมฮะ
แต่ เป็นงูเหลือมตัวเดิมที่เฟิร์นเคยฝันว่างูออกมาจากห้องน้ำค่ะตอนนั้น
อื ม
FC ก็จะตีเป็น90 80
ครับ
ช่วงนั้นเฟิร์นก็ซื้อตามเขานั่นแหละ <chuckles> ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเฟิร์นตีเป็น19
อืม
ครับ
อ๋อ
ค่ะตอนนั้นเฟิร์นผิดไป
งู งูก็คิดว่าเป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะออกมาก็คือไม่18ก็19ที่เฟิร์นตีตอนนั้นนะคะแต่มี
อืม ครับ
FC แล้วก็คนที่เขากำลังดูอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตีไว้ข้างล่าง
คอมเมนต์มา
ยูทูบใช่คอมเมนต์ใช่ค่ะเป็น 80 90ได้นะ
อ๋อ อ่า
เฟิร์นก็เลยตามด้วยตอนนั้นก็เลยถูกกับ
อ๋อ
FC <chuckles> ตอนนั้นช่วงนั้นนะคะ
<laughs> ถือว่าถ้าไปอ่านคอมเมนต์นี่ก็ถือว่ามีโชคด้วยเนาะเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่เพราะเฟิร์นเป็นคนที่ตีเลขไม่แม่น
อ๋อถือว่าได้โชคกับ
ค่ะ
FC ไป
ใช่ค่ะ
คนฝันนี้
งวดนี้ก็ออกมาจากรูแต่เป็นรูต้นมะขาม
อ๋
ครับ
ค่ะตอนนั้นเป็นรูห้องน้ำ
อครับ อืมอืม
ค่ะ
อืม
น่าจะเลขเดียวกันด้วย แล้วก็จะมีเลขนี่แหละค่ะที่งูทับไว้อะค่ะ
อืม ครับ
พองูออกไปปุ๊บเฟิร์นก็เอากระดาษมาเขียนมานั่งเขียนตรงนี้แหละค่ะเขียนใส่กระดาษ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะเป็นเลขที่งูทับไว้อะค่ะ
ครับ
ครับ
จ้ะ
เป็นเลขตัวไหนครับ
เป็น ที่งูทับไว้เป็น561จ้ะ
561
561
ใช่ค่ะ
อืม
561อย่าลืมว่า6กับ
9
9ตัวเดียวกันเฟิร์นจะ
มามา
ครับ
บอกตลอดเลย
มาอีกแล้ว
ใช่6กับ 9
6 กับ 9
อื
ค่ะเฟิร์นก็เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ม
ครับ
เป็น 561
561
ครับ
ข้างล่างเฟิร์นก็จะ ให้เป็น591ด้วยเพราะ6กับ9ตัวเดียวกัน
ครับอื
ครับ
จ้ะ
ม
ส่วนที่เคยฝันงูออกจากรูที่ FC เคยตีแล้วเฟิร์นถูกตอนนั้น
อืม
ครับ
เขาก็จะบอก8090
อืม
ซึ่ง 90ตรงกับเลขชอบเฟิร์นเลยที่เฟิร์นบอกก่อนงวด
อืม อืมอืมอืม
ก่อนหน้านี้อะค่ะ
ครับ
ครับ
จ้ะ
อืม
ก็เลยตัวเดียวกันอันนี้เฟิร์นแยกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มี
อืม
เป็น
5 6
56 51 61 59แล้วก็91ซึ่งตีออกมาจากเลขความฝันค่ะ
ครับ
อืมก็จับวินเอาสามตัวเนาะแต
อืม
ใช่
่ในการวินก็คือเอาหกกับเก้ากลับหัวกลับหาง
ใช่ค่ะแค่กลับแค่
อืม
6กับ9เท่านั้นนะคะเลขอื่นเฟิร์นส่วนมาก
ครับอืม
จะไม่กลับค่ะ
อ
อืมื
ม
ค่ะส่วนอันนี้เป็นเลขธูปนะคะ
ครับเลขทูบนี่
264
อ๋อ90ก็ระวัง60ด้วย
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเลขชอบตั้งแต่แรกที่เฟิร์นปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เพราะว่าเลข อ๋อครับผม
จ้ะก็จะมีเพิ่มเติมแค่เลขความฝันที่ฝันเมื่อคืนนี้ค่ะเป็น 561
อืม เออเกือบจะ ยูทูบเบอร์เกือบไม่ได้ตัวเลขเนาะเพราะว่านัดว่าจะเซ่นไหว้วันนี้
ใช่ค่ะเฟิร์นก็ไม่นึกว่าจะฝันก็ว่าโอ้ยจะได้เลขให้ยูทูบไหม
<chuckles> เออเออ
แต่พอนี้เมื่อคืนฝันพอดี
เลข
อืม
80เอามาแต่ไหนน้องเฟิร์น
80คือที่ FC เคยตีให้เฟิร์นนะคะ
ครับ
งูออกจากรูตอนนั้นคือฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วงู
อืม
อืม
มันออกมาจากรูห้องน้ำค่ะ
อืม
อืม
FC เลยตีให้80กับ90เขาบอกว่างูนี่คือ8กับ9ตัวเดียวกัน
อืม
ออกมาจากรูก็คือ0
อ๋อ
อืม
ครับ
อันนี้คืองูก็ออกมาจากรูต้นมะขามเหมือนกัน
ครับ
ก็ตีเป็นรูต้นมะขามก็0
อืม อืม
ครับ
งูก็8กับ9เฟิร์นก็เลยมาใส่80 90ให้เผื่อเอาไว้เฉยๆค่ะ
ตัวนี้เลขเผื่อไว้นะครับ
เผื่อเอาไว้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
ใช่
อืม
ใช่
อืมชอบ
แต่ FC ชอบเนาะ
ใช่
ก็จัดหรือว่าชอบเลขของ
ความฝันก็ได้
เลขฝันของน้องเฟิร์นเนาะ
ความฝันของน้องเฟิร์นก็คือ
ใช่ค่ะ
เออ
ให้ สามตัวทุกเที่ยวเนาะทุกรอบ
ใช่ค่ะ
ก็คืองวดนี้ให้561
แต่
ค่ะ
อืม
อืม
ครับส่วนตัวแยกออกมาก็มี56 51 61 59 91เนาะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ครับก็ดูแล้วฟังแล้วมันอาจจะเยอะตัวเนาะแต่
ครับ
ใช่
ก็ให้ความแบบละเอียดไปนิดนึง
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะว่าโอ้มันไม่เข้าอะไรประมาณ
เผื่อมีคนถามเพราะว่าบางคนเขาก็ถามอยู่เหมือนกันว่าเลขธูปเลขอะไร
อืม
อืม
น้องเฟิร์นมีเลขอะไรบอกให้หมดนะเดี๋ยว FC จะได้ตามอย่างนี้
อืม อืม
ค่ะ
ก็ตามในตัวที่ FC ชอบแล้วกัน
ใช่ค่ะแต่ถ้าจะให้เน้นเฟิร์นก็เน้นเลขความฝันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ที่ว่างูทับตัวเลขไว้
ครับ
อืม
เพราะว่าอาจจะมาตัวนี้
ตัวเลขสีอะไรครับน้องเฟิร์น
เป็นเหมือนเขียนกับดินค่ะ ในความฝันก็คือตรงนี้จะไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรเลยนะคะ จะเป็นดินทั้งหมดเลย
อื
อืม
ม
ค่ะเลขก็คือเหมือนมีคนมาเขียนเลขเอาไว้บนดินนะคะ
ครับ
อื
ครับ
ค่ะ
ม
เป็นอย่างนั้นนะคะ
ครับอืม
แล้วงูก็ทับไว้ แล้วคนนี้งูเลื้อยออกไปก็จะเป็นตัวเลข561
อื
ครับ
ค่ะ
ม
เดี๋ยวเรามาถามเลขชอบของน้องเฟิร์นกันมีอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 5ตัวเหมือนเดิม
ค่ะ เลขชอบก็จะมี61กับ91
61
ค่ะ
61 กับ 91
กับ 91
ค่ะ
ครับ
ชอบตัวเดิม
เลขชอบ
ชอบตัวเดิม
61กับ91
แต่ก็ไม่แน่นะฝันเห็นงูเคยฝันเห็นแล้วมันออก80 90เนี่ย
ออก90ค่ะช่วงนั้น
ออก 90
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมตามด้วยเพราะว่า
ครับ
หลักเก้างวดนี้น่าจะมาแรง
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีอะไรอีกไหมครับน้องเฟิร์น
ไม่มีแล้วค่ะ ส่วนมากตัวนี้แหละค่ะ เน้นเลขความฝันอย่างเดียวเลยค่ะ
ตัวนี้ อ่ะ
สามตัวกินยากหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็ตัดเอาสองตัวไว้ก่อน
ใช่
อื
6191 ที่น้องเฟิร์น
ม
51 61
ชอบเนาะ
อืม
91 59
ครับ
ครับ
อืมนะครับมีอะไรอีกครับคนสุรินทร์
ไม่มีครับผม
ไม่มีครับก็
อ่ะต้องขอบคุณน้องเฟิร์น
ขอบคุณครับผมขอบคุณ
อ่ะขอบคุณครับน้องเฟิร์น
อย่าลืมเลขธูปนำเด้อค่ะเลขธูป
ครับครับผมครับ
ขอบคุณคร
ค่
สวัสดีค
ั
ะ
รับ
บ
สวัสดีค่ะเลขธูปอย่าลืมเด้อค่ะเลขธูป
เรามาดูเลขธูปกัน